กูซัดได้อย่างนี้เลย
สวัสดีครับผม KINGAST1 Channel นะครับ วันนี้ผมจะมากินมาม่าเผ็ดกับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวนะครับ
เอามึงพูดเลย
นี่ครับ
คนดิคนดิรอให้แต่ริบบิ้น
มาม่าเผ็ดนะครับ
คนดิคนเองคนเองมากู เห็นว่าเผ็ดนักเผ็ดหนา มา
เห็นไหมผิดนะผิดนะ
อยากรู้นี่มันเผ็ดตรงไหน โอ้ย
กลิ่นพริกนะครับ ชัดเลย
อู้เผ็ดอู้ไม่กินดีไม่กินดี
ไหว ไหวไหมอ่ะ
ไปดิละ
ต้องไหวดิน้ำไม่มีเลย
ไหวไหมอ่ะ ไม่เส้นอ่ะ
ต้องไหวเลย
อย่าเรียกเลย
ไม่ดีสิไปหายากเอายิงฉุบมาเอายิงฉุบมาใครเป็นคนเปิดก่อน
เอาชุบใครเปิดก่อน
ไปกินนิดเดียวพอกินนิดเดียวพอ
เอานิดเดียวพอ
แล้วมึงลงเผ็ดลงใต้เราเดียว
นี่ครับ
เออมีหมามันก็เยอะ ช่วยกิน
รสชาติเป็นไงครับ
หวานครับผม
หวานเออลุงกุ้งซัดได้เต็มคืนคอเลยไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเลยครับ
ไม่เผ็ดสักนิดนะครับ
ครับผม
แล้วถ้าไม่เผ็ดเพื่อไหม
ไม่เผ็ดครับ
เพื่อนแต่มาเด็กนะ
ไม่เผ็ดเลยครับ กินเล่นละ
เผ็ดปะ
ไม่เผ็ดเลยนะ มา
ไม่เผ็ด
ใช่ไม่เผ็ดครับผม ไม่เผ็ดเลยครับ
มันเหมือน
รสชาติเป็นไงครับ
พริกเผาหวานอ่ะ
พริกเผาหวาน
เหมือนพริกหวานอ่ะ
อ๋อ
คุณก้องครับคุณลองกินดูไหมครับ
ไม่
ไม่เผ็ดเลยครับ
ไม่เผ็ดแล้วครับ
ไม่เผ็ดเลยครับ
อร่อยนะ อร่อย
ไม่เผ็ดเลยครับ
ขาอ่อนนะครับ สองชุบ
ไม่เผ็ดเลยครับ
เผ็ดเลยวะ
ไม่เผ็ดเลยครับ
ไม่เผ็ดเลยวะนนท์ ไม่เผ็ดเลยวะ เล็กน้อย
เกินน้ำมันหน้ามาดี
นมเนี่ยก็กินนมอะไรหน่อย นมจืดนะนมจืดนะซื้อมาเอานมจืดมานมจืด
เดี๋ยว
กับ
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดเลยครับ
เออคือกินออกไปอร่อยว่ะ
กินอีกเหรอ
อร่อยว่ะอร่อย
กูถามดี
อร่อย
เผ็ดปะ
ไม่เผ็ดอร่อย
ไม่เผ็ดเลย
สบายสบาย หน้ากูมีความสุข
โอ้ย โอ้ย เผ็ด
โอ้ยเงี้ยมั้ยมัน
เห็นไหมผิดนะผิดนะ
อยากรู้นี่มันเผ็ดตรงไหน
เห็นไหมผิดนะผิดนะเห็นไหมผิดนะผิดนะ
อยากรู้ อยากรู้
โอ้ย เผ็ด
โอ้ยเงี้ยมั้ย
ทำไมมึงเผ็ดวะ
มึงลองแดกดูไหม
ไม่กูไม่เด็ก
เปลี่ยนเป็นกล้องหน้าเลย หมดแล้วนะครับผม
สำหรับการกินมาม่าขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ครับเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดเลยไม่เผ็ดครับไม่เผ็ดน้ำอยู่ไหนครับน้ำน้ำน้ำ
ไม่เผ็ดเลยครับ ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดไม่เผ็ดอยู่ครับ
นี่ครับ
น้ำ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 
ไม่เผ็ดครับ
น้ำตาเล็ดแล้วน้ำตาเล็ดแล้วครับน้ำตาเล็ดแล้ว
ไม่เผ็ดแล้วครับไม่เผ็ดแล้ว
น้ำเต็มเลยน้ำเต็มเลย
น้ำน้ำน้ำ
เต็มเลย
อ่ะ
น้ำ
ไม่เผ็ดเลยครับ
น้ำน้ำน้ำ
โคมายังครับโคมายังโคมายัง